เปิดโอกาสให้ชีวิตเปลี่ยนกับ SE Life Crown โอกาสดีสำหรับทุกคนที่อยากมีอาชีพที่มั่นคงและอิสระในการเป็นตัวแทน SE Life อาคเนย์ประกันชีวิต กับโครงการ SE Life Crown ที่จะช่วยสร้างรายได้ให้มากยิ่งขึ้น พร้อมทำให้คุณมีอาชีพที่มั่นคง สิ่งดีๆที่คุณจะได้รับยังเหมือนเดิม แต่ SE Life Crown จะเปิดโอกาสให้คุณได้รับโบนัส เพิ่มอีก 3 ล้านใน 3 ปี ทั้งหมดนี้ไม่ไกลเกินฝัน ไม่ยากเกินเอื้อม กับ SE Life Crown 3 ระดับ SE Life Crown Emerald SE Life Crown Sapphire และสูงสุดคือ SE Life Crown Diamond มาร่วมเป็น SE Life Crown อาชีพเกียรติยศเหนือระดับที่ให้คุณมากกว่าใครกับ SE Life อาคเนย์ประกันชีวิต